สวัสดีค่ะ พบกับเปิดไพ่ทำนายดวง ครั้งนี้เราจะมาดวงมาดูดวงความรักของคนโสดกันนะคะ ว่าคนโสดในปักหลังเดือนกรกฎาคมนี้ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะได้พบได้เจอกับชายหนุ่มรูปงาม และยังมีความมั่นคงทั้งทางสถานะนะคะ ทางด้านการเงินการงานที่เพียบพร้อมนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ บางคนนั้นอาจจะได้พบกับบุคคลที่เก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หรืออาจจะเป็นต่างชาตินะคะ สำหรับความรักครั้งนี้ แม่หมออยากจะขอให้คุณนั้นระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของคุณที่ว่าคุณนั้นน่ะอาจจะได้ไปเจอกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะคะ หรือตัวคุณเองนั้นอาจจะจะได้พบกับคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นผู้ใหญ่ภูมิฐาน และเด็กน้อยที่มีความรู้ความสามารถในเวลาเดียวกันได้ ซึ่งสำหรับความรักของคนโสดในครั้งนี้ แม่หมออยากจะแนะนำให้คุณนั้นระมัดระวังนะคะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจ หรือคิดเลือกคบใครสักคนหนึ่งอย่างจริงจัง ในช่วงนี้แม่หมออยากจะขอให้คุณนั้นลองพิจารณา คุยแบบเพื่อนดูใจกันไปยาวๆก่อนนะคะ เพราะจากหน้าไพ่แล้ว แม่หมอมีความรู้สึกว่า คนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้จะยังไม่ใช่คนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ จากหน้าไพ่แม่หมอมีความรู้สึกว่าอาจจะทำให้ตัวคุณนั้นเกิดสถานการณ์เสียใจผิดหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับความรักสำหรับคนโสด ขอให้คุณนั้นใจเย็นๆและลองพิจารณาสถานการณ์ให้ดีอย่างมีสตินะคะ ขอบคุณค่ะ